เห็นไหมครับก็ เสียงที่หลังคาเมทัลชีทมันลั่นนะครับมันก็จะดังประมาณนี้เลยตอนนี้ไล่คลายแล้วก็ขันด้วยแรงบิดที่เท่ากันทั้งหมดทุกตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็ จะมาแก้ปัญหาในเรื่องหลังคาเมทัลชีทนะครับมันมีเสียงดังคือมันเกิดการลั่นดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กดังมากๆเลยนะครับซึ่งบ้านใครที่สร้างเป็นทรงโมเดิร์นหรือเป็นโครงสร้างอาคารต่างๆที่มุงหลังคาด้วยเมทัลชีทนะครับมันจะเจอปัญหาเรื่องหลังคาลั่นแล้วมันดังมากๆเลยแต่บางหลังที่นานๆเป็นทีมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ของผมตรงนี้นะครับ ดังแบบเยอะมากๆเลยเดี๋ยวให้ฟังก่อนนะครับว่า มันเป็นอย่างไรมันดังแค่ไหนครับผมถึงต้อง หาวิธีการแก้แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาอยู่ด้านใต้หลังคาโรงจอดรถตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอให้แดดมันส่องลงหลังคาครับตอนนี้คือ เมฆมันบังอยู่จะยังไม่มีเสียงอะไรเพราะว่าความร้อนหรือว่าหลังคาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากอุณหภูมิที่มันเท่ากันหมดมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรคือถ้าแดดมันส่องตลอดมันก็ไม่เป็นไรหรือไม่ก็ถ้าแดดไม่ส่องหรือว่าเมฆบังหมดเลยแบบนี้ก็ไม่เป็นไร เห็นไหมครับเริ่มดังละ แดดเริ่มจ้า เห็นไหมครับก็ เสียงค่อนข้างดังนะแต่ตรงนี้ก็ยังไม่ดังเต็มที่นะครับที่เคยเจอคือแบบ วันหนึ่งมันจะดังเยอะมากดังชนิดแบบเหมือนพายุฝนลงกระหน่ำเลย เห็นไหมครับก็ เสียงที่หลังคาเมทัลชีทมันลั่นนะครับมันก็จะดังประมาณนี้เลยบางวันที่อากาศร้อนจัดแล้วก็ มีเมฆบังกระทันหันแบบนี้นะครับมันจะดังกว่านี้แล้วก็ทีกว่านี้เยอะมากๆเลยตรงนี้คือแค่ได้ยินตรงนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ ผมก็ได้เปิด ใน อินเทอร์เน็ตดูนะครับก็ค้นหาทางช่อง YouTube มีหลายๆช่องนะครับเขาก็ลองแก้ปัญหาเขาบอกว่าให้คลายสกรูที่ยึดหลังคานะบางตัวมันอาจจะแน่นเกินไปก็คิดว่าน่ามีส่วนเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไป คลายสกรูนะครับที่ด้านบนหลังคานะดูว่ามันจะแก้ไขได้จริงหรือไม่นะครับครับผมก่อนที่เราจะขึ้นไปนะครับเราจะใช้ประแจเบอร์8นะครับนี่ไอหัวน็อตหัวสกรูที่ยึดหลังคามันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยนะแบบนี้นี่ก็เป็น ประแจเบอร์8พอดีนะทีนี้ผมก็ ถ้าใครไม่มีสว่านไฟฟ้าหรือไขควงไฟฟ้าไขควงไร้สายก็ใช้ประแจแบบนี้แหละครับขันนะครับแต่ว่านี่ผมก็จะใช้รุ่นนี้นะครับ DCF 801 นะครับในการคลายให้หมดก่อนนะครับคลายออกมาแล้วผมก็จะใช้ไขควงคลัตช์ตั้ง torque แรงบิดไว้นะครับเพื่อให้น็อตทุกตัวเนี่ยสกรูทุกตัวเนี่ยมันขันด้วยแรงที่เท่ากันทั้งหมดนะครับนี่ก็ใส่ตัว แจบล็อกเบอร์8นี่นะครับคลายแล้วก็ขันอัดเข้าด้วยแรงที่เท่ากันครับดูว่าจะแก้ปัญหาได้หรือไม่โอเคครับเตรียมพร้อมนี่ ไปเลยครับขึ้นไปข้างบนเลย นี่นะครับก็กางบันไดเตรียมเครื่องมือเรียบร้อยขึ้นไปเลยครับ นี่ ครับผมทีนี้เรามาเริ่มน็อตตัวแรกเลยนะครับตรงนี้ผมจะคลายออกก่อนนะคลายออกเลยครับ นี่คลายก่อนทีนี้ผมก็จะใช้ไขควงคลัตช์นะครับตั้งแรงบิดนะครับตั้ง torque ไว้นะ ลองขันดู โอเคประมาณนี้ก่อนจากนั้นผมใช้ประแจเบอร์8นะครับลองขันดูว่ามันหลวม แน่นหรือไม่นะครับอันนี้ยังไม่ได้นะเนี่ยนะครับอันนี้คือก็เกินไปนะ เพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ โอเค ให้มัน ไม่แน่นจนเกินไปแล้วก็ ไม่หลวมจนเกินไปนะครับยังไม่ได้นะประมาณ6ก็แล้วกัน อย่างนะครับ7ลอง8ดูนะครับ8 1โอเคนะครับ คิดว่า torque 8นี่กำลังดีนะครับสำหรับไขควงคลัตช์ DCF 601 นะครับผมแต่สว่านหรือว่าไขควงแต่ละตัวแรงบิดไม่เท่ากันนะครับต้องปรับให้เหมาะสมนั่นเองโอเคนะครับเริ่มทำทีละตัวเลยครับเริ่มทำให้ครบทุกตัวเลยครับ ตัวต่อไปนะครับคลายก่อน นี่คลายนะครับผมก็ นี่เลย นะครับจะได้เร็ว นี่ ตอนนี้ไล่คลายแล้วก็ขันด้วยแรงบิดที่เท่ากันทั้งหมดทุกตัวแล้วนะครับ บนหลังคาตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะแก้ปัญหาได้หรือไม่บรรยากาศตอนประมาณ 4:30 นะครับเย็นๆ ก็จะครึ้มนะครับมีเมฆฝน ครึ้มๆหน่อยๆนึง ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านก็เริ่ม ไถนาเตรียมหว่านข้าว บางคนก็ปลูกข้าวโพดนะครับ วันนี้ก็คงยังเทสไม่ได้นะครับว่าฝนตกหนักเลยนี่ทำเสร็จพอดีนะครับ โอ้โห ครับผมหลังจากที่ได้ทำการคลายสกรูด้านบนหลังคานะครับ ก็ลงมาฟังด้านล่างนะวันนี้คือ รู้สึกว่าเสียงมันลดไปประมาณ 20% นะครับก็เลยคิดว่าในการติดตั้งหลังคาตรงนี้นะครับเราขึ้นมาดูด้านบนหลังคานะครับสังเกตว่าการยิงสกรูยึดหลังคาเนี่ยเขาจะยิงเว้นลอนกันนะครับทีนี้นะครับเนื่องจากว่าหลังคาของเราเนี่ยมันมีความยาวเยอะนะครับถ้าเป็นแบบ ช่วงสั้นๆแบบนั้นก็คงไม่เท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้คือมันยาวนั่นเองผมก็เลยจะยิงสกรูนะครับล็อกนะครับเป็น แนวตรงนี้ครับสมมติว่ายิงแนวนี้ผมก็จะเว้นไปอีกแนวหนึ่งครับตามแปรหลังคานะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะประมาณ4ตัว4แถวนะครับลองดูนะครับว่าแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่หรือไม่ได้ 100% ก็อยากให้มันลดลงให้เหลือครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับเพราะว่าเสียงตรงนี้มันค่อนข้างดังมากๆเลยก็จะเริ่มนี่นะครับแนวตรงกลางตรงนี้เลยแล้วก็เว้นไปนะครับเฉลี่ยนะตรงนี้เป็นสกรู ในการยิงหลังคานะครับก็ใช้บล็อกเบอร์8นะครับเริ่มตัวแรกเลยนะ ก็ไม่ต้องให้มันแน่นเกินนะครับ ตัวแรกนะครับไม่ยากนะ ครับผมตอนนี้ผมก็ ยิงสกรูยึดหลังคานะครับ ก็คือตามแปหลังคาตรงนี้ ยิงเต็มเลยนะครับ ไม่มีการเว้นรอนเดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้ตรงตำแหน่งตรงกลางนะครับ สังเกตว่าจะยิงเห็นไหมครับรอนหลังคานี่คือทุกตัวเลย มานี้ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปรอดูด้านล่างครับ ดูว่าเสียงมันจะลดลงหรือไม่ครับผมก็หลังจากที่ทำการแก้ไขโดยการขึ้นไปคลายสกรูที่บนหลังคานะครับ เกือบทุกตัวเลย ก็ยังไม่หายนะครับ มันลดลงนิดเดียว ผมก็เลยขึ้นไปยิงสกรูเพิ่มนะครับ เกือบทุกรอนเลยนะ ตอนนี้คือ 95% นี่คือยิงครบทุกตัวเลย แล้วก็ผลก็คือสังเกตมา 2 วันแล้ว เสียงก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ก็คือ เสียงมันลดลง ความดังในการลั่นของหลังคาเนี่ย ความดังลดลง ความถี่ลดลงนะครับ ก็ถือว่า เป็นที่พอใจแล้วครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีวิธีการในการแก้ไขที่แบบได้ผล 100% เนี่ย แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ จะยินดีมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือประมาณนี้ ก็พอรับได้แล้วครับผม คิดว่าน่าจะครึ่งนึงเลยละครับ 50% เสียงที่หายไปนะ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทาง เป็นการแชร์ประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ